บ้าจริงทำไมฉันต้องอยู่คนเดียวในวันแบบนี้ด้วยนะ โอ้แสบตาจัง
จะไม่ได้ว่าบาซุมี
ทำไมเพิ่ง
ฉันมาแล้ว
ทำไมเพิ่งมาล่ะ
ฉันหาบ้านเธอไม่เจอนะ
บ้านฉันออกจะใหญ่โตนะ
นี่คือบ้านของเธอเหรอ
อืมนี่ไง เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์ซอยสามน่ะ
บ้านเธออยู่ซอยสามเหรอ
อืม
บ้านเธอใหญ่จังเลย
แน่ละ
เดี๋ยวนะ นี่คือต้นอะไรนะ
นี่ก็คือโกโก้ที่ฉันปลูกเองไง
นี่คือโกโก้ที่เธอปลูกเองเหรอ
ฉันปลูกเองนะ
ฉันขอดูต้นโกโก้ของเธอหน่อยสิ
นี่ก็คือดอกไง สวยไหมล่ะ
สวยมากเลย
อืม
กินให้ฉันดูหน่อยสิ
อะไรกัน
กินให้ฉันดูหน่อย
พี่ต้องกินสิ
ไม่ฉันกินไม่ได้เลย
พี่กินไม่ได้เหรอพี่ไม่เคยทำอะไรเพื่อฉันเลยนะฉันปลูกมันให้พี่นะ
ใจเย็นก่อนนะ
พี่กินสิ
ฉันกินก็ได้นะ ฉันกินไม่ได้เลยฉันหนาว
กินสิ ฉันบอกให้พี่กิน นี่ไม่ใช่เวลาหนาวนะพี่กินสิ ไปนะ
โอ๊ยไฟช็อต
จริงเหรอ
ไฟช็อต นี่เธอทำอะไรของเธอเลยต้นโกโก้ของเธอมีไฟเหรอ
นี่มันก็ฉันปลูกเองนะ
ฉันไม่เชื่ออะไรอีกแล้วนะ
พี่ไม่พอใจเหรอนั่นก็ต้นอ่อนของมันไง
ไหน
ข้างล่างน่ะ
ไหนคือต้น
พี่เด็ดโกโก้ให้ฉันปลูกเองเหรอพี่ทำอะไรลงไปนะ
ใจเย็นก่อน
คนบ้าฉันจะฟ้องป๊าป๊า
ฉันใจเย็นก่อน
พ่อคะ พี่ชายทำร้ายจิตใจฉันนะ
ท่านพ่อ
พ่อเถอะ
ผมขอโทษ
พ่อคะเขาตัดโกโก้ฉันปลูกเองเขาปาปกลีบมัน
คุณ ใจเย็นก่อน
เขาขุดรากมันออกมานะ
นี่ใจเย็นก่อน
ฉันขอโทษ
คุณพ่อผมขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจนะ คุณพ่อหุบยิ้มสิ
อย่าทำอะไรพ่อนะ
คุณพ่อชื่ออะไรนะ
บาทหยวน
คุณพ่อชื่อบาทหยวนเหรอ
เธอไม่เห็นเหรอ
สวัสดีครับคุณพ่อหยวน
พ่อคงชอบพี่นะยิ้มใหญ่เลยนะ
อืม พ่อหุบยิ้มสิ
อย่าทำอะไรพ่อสิคนบ้า
ใจเย็นก่อนฉันจะพาเธอไปอเมริกานะ
อเมริกาเหรอ
อยากไปไหม
ทำไมอยู่ดีๆมืดจัง
มันตีหนึ่งแล้วนะ
ฉันอยากไปอเมริกานะ
คุณพ่อไปไหม
คุณพ่อคะหนูขอไปอเมริกากับพี่นะ
ผมขอสัญญาผมจะดูแลเขาอย่างดีเลยนะครับ
พ่อใจดีจัง
พาคุณพ่อไปไหมไป
พี่คะ
ฉันว่าเราไปกันสองคนดีกว่านะ
ไปเถอะ
ไปกันไหม นี่ไงอเมริกานะ
อเมริกาเหรอ
นี่ไงอเมริกานะ นี่นี่ร้านน้ำหอมนะ
ร้านน้ำหอมเหรอ
เดี๋ยวไปซื้อน้ำหอม
มีใครอยู่ไหมคะ
ร้านปิดแล้ว
บ้าจริงพี่พาฉันมาตอนร้านปิดเหรอมีใครอยู่ อยู่ไหมมีใครอยู่ไหมเนี่ย
น้ำหอม นี่ มันไม่ได้ขายน้ำหอมนะ
พี่โกหกเหรอ
มันขายนาเนียไง
ร้านเกียร์
เออมันขายนาเกีย
นี่เป็นเบียร์เหรอ อะไรกันนะ ความสุขของฉันหายไปไหนพี่เอาความสุขของฉันหมดแล้วฉันจะไปฟ้องพ่อ
ใจเย็นๆก่อนนะ
ฉันจะไปฟ้องพ่อ
ใจเย็นๆก่อน เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวฉันจะโทรหาพ่อให้เอาไหม
ไม่ต้องฉันจะโทรเองฉันจะโทรเอง
ให้มันเป็นหน้าที่ของฉันเอง
ปล่อยฉันฉันขอโทรก่อน เข้ายังไงเนี่ยฉันเข้าไม่ได้
บ้าจริงประตูมันอยู่ทางนู้นมันเข้าทางนี้ไม่ได้นะ นี่เธอดูฉัน เห็นไหมฉันเข้าได้แล้วเนี่ย
ฉันไม่จะเข้าไม่ได้ล่ะ
เดี๋ยวฉันไปสอนเธอเอาไหม
พี่ชาย
ไหนลองเข้าสิ ทำไมเธอเข้าไม่ได้เลย
ฉันเข้าไม่ได้นะ
เธอดูฉันอีกรอบนะ นี่ไงฉันเข้าได้แล้วนะ
ทำไมพี่เข้าได้ล่ะ
เธอลองดูอีกรอบไหม
พี่ชาย
ฉันลอยไป เธอเดี๋ยว
พี่ชาย
เดี๋ยวฉันทำให้ดูดูอีกรอบรอบสุดท้ายนะ
โอ๊ยพี่ชาย
ทำไมฉันเข้าไม่ได้นะ
ฉันบอกแล้วว่ามันเข้าไม่ได้นะ
ทำไมเข้าไม่ได้
ฉันจะบอกพ่อยังไง
เอาพระเจ้า
ฉันจะฟ้องพ่อ ฉันจะกลับฮาราจูกุนะฉันจะไปฮาราจูกุนะ
เอาต้นโกโก้ไหม
ฮะ
เอาต้นโกโก้ไหม
ฉันปลูกเองนะ
อืม
มันมาอยู่ที่อเมริกาได้ยังไง
มันมาอยู่ได้ยังไงนะ
ความสุขของฉันพี่เอาความสุขของฉันคืนมานะเอาความสุขของฉันคืนมา
บ้าจริงคือความสุขวันที่เก้าเนี่ยมันไม่ใช่วันนี้นะ
หกเก้าเหรอ
วันที่เก้าเนี่ย
สองกุมภา
สองกุมภามัน คือความสุขนะ
งานบอลไง
หกสิบเก้าเหรอ
พี่เลิกมองมุมกลับปรับมุมมองทีเถอะ ฉันจะบอกพ่อนะคืนความสุขมาที
สรุปคือความสุขวันวันที่เท่าไหร่นะ
สองกุมภาไง
หกสิบเก้าใช่ไหม
วันที่เก้าเก้าเดือนอะไรล่ะ
ไปหาพ่อไหมเราไปหาพ่อกันไหม
สรุปเดี๋ยวพี่สรุปก่อนนะ
วันที่เก้า
เก้ากุมภา
มันคือเลขหกสิบเก้าใช่ไหม
เก้ามกรา
ฉันหนาว
โกโก้ฉันปลูกเองอยู่ไหนนะเอาโกโก้มานี่นะ ฉันจะกินมัน
จะกินมันเหรอ ฉันว่าอร่อยไหม
อร่อย อย่าลืมมาคืนความสุขนะ
อืม
จุ๊บจุ๊บ